สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลนะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงประจำเดือนธันวาคม 2563 นะคะอาจารย์ได้เปิดดวงไว้แล้วนะคะค่ะมาดูหน้าไพ่การอ่านพยากรณ์ไพ่ ไปพร้อมกับอาจารย์ได้เลยนะคะไพ่ตำแหน่งที่ควรจะมองมากที่สุดก็คือไพ่ตำแหน่งที่1เป็นไพ่ราชาดาบนะคะ ขยายด้วยไพ่อัศวินดาบแล้วก็ไพ่สี่ไม้เท้านะคะไพ่พลังงานดาบขึ้นมาธาตุลมขึ้นมา2ใบ ก็แปลว่าแน่นอนเดือนนี้นะคะชาวราศีตุลคุณเป็นธาตุลมอยู่แล้วไพ่ประจำธาตุคุณขึ้นมา ยิ่งจะทำให้คุณเกิดความฮึกเหิมหรือเกิดความทะเยอทะยานเกิดความอยากได้อยากมีอยากเป็นมากๆเลยนะคะก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะอาจารย์มองว่าคนเราถ้าเฉื่อย ก็ไม่น่าจะ ทำอะไรได้สำเร็จเพราะฉะนั้นความทะเยอทะยานความมุ่งมั่นที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเป็นไพ่คิงดาบอำนาจนะอำนาจชื่อเสียงที่ชาวตุลหวังนะคะคุณจะไขว่คว้าเอามาได้อย่างแน่นอนความสำเร็จจะเกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นและตั้งใจจริง นะคะอาจารย์มองประเด็นนั้นเลยนะคะ ที่เห็นความสำเร็จเราจะเห็นเลยมี1ถ้วยมี4ไม้เท้าเห็นไหมคะ1ถ้วย4ไม้เท้าและ4ไม้เท้าอยู่ตำแหน่งการเงินซะด้วยเป็นไพ่ รูปภาพหญิงกับชายนะคะ เป็นการเฉลิมฉลองความรักความสัมพันธ์ถ้าตีการเงินก็เป็นการเฉลิมฉลองในเรื่องของยอดเรื่องของรายได้ที่เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ1ถ้วยเห็นไหมคะความสุขความสำเร็จสำหรับชาวราศีตุลได้แน่นอนนะคะในเรื่องของงาน โดยเฉพาะตำแหน่งการงานก็ดีนะคะเป็น อัศวินไม้เท้าเป็นความก้าวหน้าเติบโตในตำแหน่งลาภะก็3ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่คล้ายๆกันเลยค่ะคือการเฉลิมฉลองในความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความมุ่งมั่น ความ active ของชาวราศีตุลนั่นเองนะคะ แต่ไพ่ที่จะเตือนในตำแหน่งสุภะขึ้นไพ่ Tower เนี่ย ในตำแหน่งนี้ถ้าเป็นหัวหน้างานหรือถ้าเรากรณีไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจเราทำงานกับหัวหน้าเนี่ย อาจจะมีปัญหาในเรื่องของอารมณ์และคำพูดอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะแล้วก็ระวังสุขภาพของคุณพ่ออาจจะเป็นปัญหาเรื่องของความดันนะคะ เรื่องของ อุบัติเหตุเล็กๆเนี่ยก็ต้องระวังนะคะที่อาจารย์ไม่พูดใหญ่เพราะว่าไพ่ขยายยังดีอยู่นะคะแต่ต้องเตือนต้องเช็คสุขภาพนะคะของคุณพ่อด้วยอันนี้อาจจะเป็นปัญหาได้ นะคะในตำแหน่งสุภะและอีกอย่างถ้าใครที่ทำงานชาวตุลทำงานที่เกี่ยวข้องกับ การก่อสร้างการ เขาเรียกว่าซ่อมแซมปรับปรุงหรือแม้กระทั่งการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการผ่าตัดศัลยกรรมเป็นแพทย์เป็นหมอเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะคะ หรือใครที่ทำอาชีพ ขายประกันเนี่ย ก็ คือสามารถโยงตำแหน่งนี้ไปที่ ตำแหน่งการงาน ได้ด้วยนะคะก็ถือว่าจะถูกดวงมากนะคะก็จะไม่เสียนะคะไพ่ใบนี้ แล้วก็ในตำแหน่ง สุขภาพนะคะก็การเดินมากๆอาจจะทำให้ปวดเมื่อย เข่าขาได้นะคะไพ่เด็กถือไม้เท้า นะคะก็ไม่ได้มีโรคร้ายแรงแค่ปวดเมื่อยเข่าขาที่อาจารย์มองเห็น ในตำแหน่งคนรักถือว่ามั่นคงต่อกันมากๆคำว่าสี่เหรียญเนี่ย เป็นไพ่กอดเหรียญ เทินเหรียญไว้บนศีรษะนั่งทับเหรียญนี่แปลว่ามั่นคงต่อการรักกันมากๆตำแหน่งความรักถือว่าดีนะคะอาจารย์อาจจะรักมาก ห่วงมากเกินไปด้วยซ้ำไพ่ใบนี้นะในตำแหน่งศัตรูไม่มีค่ะเพราะว่าเป็นไพ่พระสังฆราชนั่นเอง ในตำแหน่งลูกน้องบริวารดีค่ะลูกน้องถือว่าดีนะคะชัมบาแลนนี่อาจจะแปลว่า ลูกน้อง หัวอ่อนว่านอนสอนง่ายหรือลูกคุณก็เป็นเด็กที่อยู่ในโอวาทได้นะคะ ในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยอาจจะบูชากุมารทอง ไอ้ไข่หรือกุมารองค์ไหนก็ได้นะคะจะให้คุณมากๆบ้านที่อยู่อาศัยดีเจ้าที่เจ้าทางดีแล้วก็สุขภาพของคุณแม่ก็ยังแข็งแรงนะคะ ก็ประมาณนี้ภาพรวมของ ดวงชาวตุลนะคะเรามาดูเลขนำดวงหรือไพ่นำดวง ได้เลข 0895 นะคะสำหรับชาวตุล 0895 แต่หน้าไพ่ที่จะขึ้นเนี่ย หน้าไพ่บ่งบอกถึงการรักครอบครัวการดูแลผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อเนี่ยขึ้นเลยเห็นไหมฮะ ก็ดูนิดนึงนะคะ ก็การดูแลครอบครัวทุ่มเทความรักให้กับครอบครัวแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่เป็นสิ่งที่ดีมาก ที่ไพ่แนะนำสำหรับชาวตุลนะคะโอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ